สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับ ดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน 2568 คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์นะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีมังกรแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีมังกรอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีมังกร ดวงประจำเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดาวพระเสาร์หรือดาวประจำตัวของคุณโคจรตกในเรือนสหัชชะแปลว่าคุณจะต้องมีเรื่องเดินทางไกลในช่วงระยะเวลานี้ตลอดเวลาแต่ถ้าไม่ได้เดินทางไกลก็ระมัดระวังปัญหาของคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนที่เคยรู้จักกันมาหรือคนรอบข้างต่างๆอาจจะมีปัญหาทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้มีปัญหาความคิดความอ่านไม่ค่อยลงรอยกันก็ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเดือน มิถุนายนนี้ปัญหาของคนรอบข้างจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของการทำงานก็ยังถือว่าลงตัวอยู่แต่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเป็นประฉะนั้นในเดือนมิถุนายนนี้ดวงการงานของคุณยังโอเคอยู่แต่ก็ทำงานได้หลายอย่างหลายหน้าที่หรือทำงานสารพัดหน้าที่นั่นเองก็ดูแล้วกันนะครับชั่วโมงนี้ถ้ายังทำงานอยู่ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ถ้าไม่มีงานทำมีโอกาสเดือนนี้ที่คุณจะได้งานได้การทำแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักก็ยังลงตัวอยู่นะครับเพราะว่าตำแหน่งดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวจันทร์ในเรือนชะตามีดาวพระเกตมาอาศัยเรือนอยู่ก็ยังถือว่าในเดือน มิถุนายนนี้ดวงความรักของคุณก็ยังลงตัวอยู่ถึงแม้มันอาจจะมีปัญหามาก่อนหน้านี้แต่ถ้าประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ก็จะไม่เกิดปัญหาขึ้นแต่อย่างใดนะครับส่วนในเรื่องของการงานก็ถือว่าเดือนมิถุนายนนี้การเงินของคุณยังถือว่าดีอยู่เพราะราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินยังอยู่ในเรือนชะตาของตนเองฉะนั้นโอกาสที่หาเงินหาทองได้มามีโอกาสเป็นไปได้แต่อาจจะหมดไป กับเรื่องของคนรอบข้างหมดไปกับเรื่องของญาติพี่น้องก็ต้องวางแผนการใช้จ่ายในเรื่องของการเงินให้ดีนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยในช่วงนี้คงยังไม่มีอะไรน่ากังวลใจนะครับก็ยังถือว่าดาวประจำตัวให้คุณอยู่ เรื่องโชคลาภก็ยังไม่มี โอกาสที่จะซื้อได้สักเท่าไหร่เพราะตำแหน่งของดาวโชคลาภคือดาวอังคารโคจรตกเรือนมรณะฉะนั้นอย่าเพิ่งคาดหวังหรืออย่าเพิ่งเสี่ยงโชคในช่วงนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเสี่ยงโชคไปโอกาสจะไม่ได้กำไรหรือไม่ได้เงินมาก็มีโอกาส เสียมากกว่าได้นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องอื่นๆคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าจะมีความเครียดความกังวลในเรื่องราวต่างๆจะยังเป็นแบบนี้ช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนนี้เท่านั้นพ้นกลางเดือนมิถุนาไปแล้วปัญหาเรื่องความเครียดความกังวลก็ลดน้อยถอยลงไปฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีมังกรก็ลองคอมเมนต์มาและอย่าลืมนะครับ กดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่าน1คำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็1คำถามสำคัญเพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 8 โมง 2 ชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วและไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ 6 โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ